ในเนี้ยมันจะเป็นเซ็ตโดรนนะครับ มีแบตเตอรี่ มีเครื่องชาร์จ มีแท็บเล็ตให้ มีใบพัดอะไหล่ให้ครับ แล้วก็มีชุดเครื่องมือ หมวกเสื้ออย่างเงี้ยครับ อุปกรณ์เยอะหน่อย เราแถมเยอะ โอเค เดี๋ยวแกะเลยก็ได้ครับ ก่อนเราออกมาจากบริษัทสำนักงานใหญ่อะครับ เราจะมีเอกสารการตรวจคุณภาพ เขาจะต้องเอาไป QC ก็คือไปตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งออกมา
ชอบตรงไหนก็ชอบจากรูปร่าง ใบพัดแล้วก็เมนูภาษาไทยที่อำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรครับ
ตอนนี้ก็จะขายอยู่ที่ 2 รุ่นครับ จะมี 10 ลิตรกับ 16 ลิตร ราคาเริ่มต้น 10 ลิตรนะครับ 168,000 บาท ส่วนราคา 16 ลิตรนะครับ อยู่ที่ 228,000 บาทครับ ใครที่กำลังสนใจโดรนเกษตร เจ้าเอี้ยงก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับ โดยสามารถซื้อสดหรือว่าผ่อนชำระได้ด้วยครับ ในส่วนของตัวแทนสาขาพะเยาดูแลบริการหลังการขาย เรื่องซ่อมไม่มีปัญหาครับ เชื่อใจได้ครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมให้ทางตัวแทนเขาสอน
อันด้านหน้าคือสีส้มเห็นไหมครับ ต้องเอาด้านหลังออกก่อน เวลาขันหมุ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 นอาจจะมันตึกก็โอเคละ จะใส่ถังสอดเข้าไปวางลงไปเลยเบ
แล้วก็ถ้าจะเอาเครื่องขึ้นก็ยกขึ้น อันนี้ยกระดับปล่อยมือโดรนจะบ่ไปไหนเลยครับ จุดสังเกตก็คือไฟสีเขียวจะเป็นด้านหลัง ไฟสีแดงจะเป็นด้านหน้าครับ หมุนซ้าย ขวา ยกระดับ ลงจอด
เคยบินมาไหมก็ตัวเล็กๆก็เล่นกับเพื่อนอยู่แต่ว่าไม่ได้จริงจังครับ
โดรนเนี่ยมันมีเรื่องกฎหมายนะ เราจะไม่เข้าใกล้โดรนหรือให้คนอื่นเข้าใกล้โดรนตอนที่เรา arm disarm เนี่ย10 เมตรเพื่อความปลอดภัย เพราะว่าโดรนเนี่ยอันตรายมากนะครับ อ้อยขนาดนี้ตัดขาดนะครับ
ก็มาเจอทีมที่เขาทำโปรแกรมมานะครับเนาะเขามาดูวิธีการบินดูการบินแล้วเขาก็มาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับว่ามันมีปัญหาระหว่างบินไหมเขาก็จะได้เอาไปพัฒนาต่อครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่คนเขียนโปรแกรมมาดูแลตรงนี้ด้วยครับ อันนี้ความสูงมันจะคงที่ก็
คงที่ครับประมาณ 5.85
เรื่องของการอบรมก็ทีมงานทุกทีมที่มาให้ความรู้ คุณภาพทั้งนั้นเลยครับ ให้ความรู้ทั้งการฝึกบินครับมีโปรแกรม Simulation ด้วยก็ทำให้สามารถพัฒนาการบินได้ไวขึ้นแล้วก็การผสมปุ๋ยการผสมยา
เราจะมาผสมยานะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ คือตอนนี้น้ำเนี่ยเขาจะใจอยู่ 5 ลิตรต่อ1ไร่
5 ลิตรต่อ1ไร่ อันนี้เป็นยาฆ่าแมลงครับ
ครับ
แล้วเขาผสมยาอื่นเข้าไปในตอนนี้เลยได้ก็คือผสมกัน
ได้ครับ ครับผสมเลย
พ่นทีเดียวเลยมั้งครับ
พ่นทีเดียว
ขอบคุณทีมงานของเจ้าเอี้ยงนะครับที่มาจากปทุมธานีทีมงานที่มาจากเชียงคำแล้วก็ทีมนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มาสนับสนุนให้ความรู้เพิ่มเติมขอขอบคุณทุกทีมครับผม